เห็นไหมโหลดแบบนี้แต่ไม่ยับไม่ย้อน <laughs> รถก็เก่าคนก็แก่ แต่เมื่อ FC ขอมาเราก็จัดให้มีหลายๆคอมเมนต์บอกว่ารีวิวดราก้อนเจ้าคุณปู่ให้ดูหน่อยวันนี้เราก็จะมารีวิวกับรถเก่าที่ธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาเพราะอย่างแรกคือตั้งแต่ซื้อต่อมาเป็น10 ปีไม่เคยเกี่ยวเฉียวชนเลย <laughs> เลยรักมันก็กะว่าจะไม่ขายมันแล้วมีตังก็จะแต่งมันเก็บไว้ทีนี้เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างอาจจะเป็นรถธรรมดาพื้นๆก่อนหน้านี้ก็จะตอนซื้อมาก็เป็นสีบอลทองนะครับอันนี้กระจังหน้าเปลี่ยนเป็นของตัวโฟวินมาต่อกันที่ล้ออันนี้เป็นล้อ18กว้าง8นิ้วนะรัดด้วยยาง235 40กระจกข้างก็เป็นกระจกเล็กนะครับแบบธรรมดาธรรมดา <laughs> ล้อหลังก็เช่นกันนะครับขนาดล้อเท่ากันยางเท่ากันนี่ก็ทำการโหลดนะครับถ้าดูจากมุมท้ายแล้วมันก็จะหล่อไม่เบาก็เป็นคนที่กลัวความสูงด้วยนะครับ <laughs> ดูอีกข้างหนึ่งนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับภายนอกส่วนที่ปัดน้ำฝนนะครับยุค 90 ก็ใส่ข้างเดียว <laughs> มาต่อกันที่เครื่องยนต์นะครับตอนนี้เป็นเครื่องยนต์ 2008 เทอร์โบแต่เทอร์โบเดิมก็พังไปแล้วนะครับก็ทำการเปลี่ยนใหม่นี่ก็เป็นเทอร์โบ D-Max 3000 ปาก 44 นะครับไส้ 04 ประมาณนั้นก็เป็นท่ออินเตอร์เลสก็ไม่มีอะไรมากนะครับแล้วก็อินเตอร์จะแอบอยู่ข้างใต้ส่วน wastegate ก็ wastegate แยกแต่ผมก็ไม่ได้ขี่อะไรเร็วมากมายเนาะทีนี้เราก็จะไปต่อกันภายในบ้างแล้วเดี๋ยวต่อด้วยช่วงล่างอันนี้เป็นสเปรย์ทำความสะอาดภายในรถนะครับพวกเครื่องหนังพวกนี้ทีนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าคุณภาพขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกันมาต่อกันที่ภายใน ก็ พื้นนะครับพื้น อันนี้ถามว่าเบาะอะไร ก็แปลงใส่เป็นเบาะ 2020 นะครับ D-Max 2020 ส่วนข้างในก็เดิมๆอันนี้สวิตช์แตกไปแล้ว <laughs> ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับก็อันนี้ก็อยู่เดิมๆ เบาะก็พวงมาลัย ก็ติดมากับรถเขาให้มาสองอันนะครับเป็นเดิมกับอันนี้ผมก็ใส่อันนี้ไป ทีนี้เราจะมาลองดูนะครับ ลองดูสเปรย์ทำความสะอาดตัวนี้ เรามาเทสที่เบาะนี้ดีกว่านะครับเพราะมันเนี่ย ขึ้นราแล้วทีนี้จะดูว่าไอตัวสเปรย์ตัวเนี้ย มันจะ ออกจริงไหมออกดีไหมนะครับเขย่า ก่อนแล้วก็ฉีดเข้าไป ผมจะฉีดครึ่งเดียวนะแต่บอกก่อนเลยว่ากลิ่นหอมมาก มันจะ มีฝาเนี่ยฝาเป็นแปรงครับ แล้วก็ถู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 เข้าไป อันนี้ ไม่ได้ทำความสะอาด นานแล้ว นี่ก็ลองดูนะครับว่ามัน จะจริงเหมือนที่เขารีวิวหรือไม่ ก็ลอง เช็ดดูนะครับ อันนี้เราก็ รอบแรกนะครับ ก็มันจะได้ประมาณนี้นะครับดูฝั่งนู้นนะครับที่ยังไม่ได้ ทำความสะอาดนะครับ อันนี้ก็เราลองฉีด ทำความสะอาดรอบเดียวนะครับ สำหรับตัวสเปรย์ตัวนี้นะครับ ส่วนใครเห็นแล้วว่าดีหรือไม่อย่างไร อยากลองไปใช้ก็กดที่ตะกร้าได้เลยนะครับเดี๋ยวจะ ปักตะกร้าไว้ให้ ต่อไปเราก็มาดูที่ระบบช่วงล่างของคันนี้ต่อ ก็มาทดสอบ ล้อหลังกันก่อนนะครับว่า โหลดแบบนี้ เห็นไหมโหลดแบบนี้แต่ไม่ยับไม่ย้อน เรามาดูกันว่าใช้โช้คของอะไรแล้วทำอะไรไปบ้าง โช้คหลังก็เป็น Profender นะครับ พร้อมด้วยก้อนโหลดนะครับ2 นิ้วครึ่ง พร้อมด้วยที่ขาดไปไม่ได้ก็คือ น่าจะเห็นนะครับว่าต้องเว้าคัสซีนะครับ รถทำขนาดนี้ต้องเว้าคัสซีโช้คหลัง Profender โช้คหน้าก็เป็นของอะไรมิยาโมโต้นะครับ แกน 20 มิลถ้าจำไม่ผิดเนาะพอจะดูเห็นไหมครับ ก็รีวิวให้แล้วนะครับสำหรับหลายครั้งหลายคอมเมนต์หลายรอบแล้วนะครับ ที่บอกว่ารีวิวคันนี้ให้หน่อย <laughs> นะครับโดนทรายโดนอะไรนะอุตส่าห์ล่อใต้ท้องไปถ่ายให้เลยนะครับส่วนน้ำยาตัวนี้ก็อยู่ที่ว่าพิจารณาดูว่ามันเหมาะกับรถเราไหมหรือว่ามันใช้ดีไม่ดียังไง กดที่ตะกร้าได้เลยนะครับ